มีคนบอกว่า Easter Egg ใน Half-Life หรือว่า Garry's Mod เนี่ย มันมีในซอมบี้ครับผม วันนี้เราจะมาลองดูกันนะฮะ นะครับผมในรายการคนดูพีทุย โอเคมานะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ ลองเลือกซอมบี้ดูนะปุ๊บ คือมันต้องให้มันติดไฟนั่นเอง มันจะพูดออกมา แล้วเราจะไปย้อน backward ดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค เราจะเลือกอาวุธที่ทำให้ติดไฟนะฮะ <laughs> นี่ครับผม โอ้ย โอเค เราต้องลองทำเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองดู